สวัสดีครับผม มื้อนี้แม่ดวงใจเลาสิแกงหอย กำลังสับดากหอยอยู่ครับ อันนี้คือหอยจุ๊บ
โอ้ของโปรดเพิ่นหิวหอย บ่อือบ่มีมาใส่กิน อือก็หนึ่งบ่พอมื้อดอก
ครับ
ว่าจะสิบ่ได้หอยว่าสิบ่มีหอยบ่มี
ตีดากหอยแล้วครับ นี่ก็ล้างหอย
โอ้ย ทุกมื้อทุกเว็น
ครับตำข้าวเบียร์ใส่บักหอย ข้าวสารแช่น้ำซื่อ ให้น้ำมันข้น เอาบ่ตำบักพริกใส่ติ
เผ็ด เดี๋ยว
ข้าวเบียร์ครับผมที่ตำแล้ว น้ำปลาชูรสใส่ลงไปในนี้หมด
ใส่เบิดแล้ว มันสิเข้ม
ร่นโคเล่โคเล่
ไอ้ตักกระล่างสูตรกินกินที่เราตักกิน ใส่ ไม่มี
ให้ตูมีเหรอ
ที่บ่หลาย กูปลูกอยู่นั่นนี่ปลูกได้ใส่ออก
เป็นเซตครับ
ปิดไฟหรอเปล่า
ยัง
เรียมมันละ สุกไหมมัน
สุกแล้วล่ะ ครับผม แกงหอยฮ้อนๆ ครับ คลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อครับ สวัสดีครับ